โอ้ เรียบร้อย ตายพ้นแล้ว ตียังไงมือกลองตาย อ๋อ ไม่ตาย คุณน่าจะเป็นลม ถ้าเป็นลม วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลายครั้งใดอย่าลืมครับ ยาหอมชนะลมของนายห้าง KOY วีรพันธ์ ยาหอมชนะลมตรานายห้าง วันนี้มีจำหน่ายหน้าเวทีพร้อมด้วยยาหม่องกลิ่นหอมดอกมะลิ ตราผึ้งบุญครับ มีจำหน่ายหน้าเวทีแล้ว ฝากกับแฟนๆ ด้วยนะฮะ จากปักษ์ใต้ครับ
มาเลยครับ ยาดมครับ ยาดม ยาหม่องครับ มาเลยครับ ยาดมก็มีครับ ยาหม่องก็มี เชิญครับ ชิมดูได้ครับ ยาดมชิมดูได้ครับ ยาหม่องก็มีครับ แผ่นซีดีก็มีครับ แผ่นซีดีก็มีครับ ยาดม ยาดม ยาหม่อง เชิญครับ เชิญนะฮะ เชิญนะฮะ ตอนนี้ อันนี้เชิญครับ อันนี้ยาลมชุดใหม่ครับ 11 เพลงครับ
อ๋อ ยาลม 11 เพลง แผ่นซีดีสักชุดที่ไปละลายน้ำร้อน เผื่อเป็นลม
ครับ ครับ เชิญครับ เชิญฮะ
เหมือนเป๊ะเลยมึงนะ กับเที่ยวเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ย ตัวจริงหัวล้านแล้ว
เชิญฮะ เชิญฮะ เชิญครับ พี่น้องครับ เชิญฮะ เชิญฮะ
ไปขายข้างโน้นก่อน
ครับ ครับ ยาลม ยาดมครับ ของยานายห้าง KOY ครับ เชิญฮะ
ตายแล้วมือกลอง โชคดีเว้ย กูไม่ต้องเสีย ไม่ต้องจ่าย 15,000 โชคดีเว้ย วิดิต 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 ว่า สนุกไหมวงดนตรีกี้ วงดนตรีกูมึง สนุกมากเลย 15,000 ไม่แพง ไม่แพงก็อย่าพูดอย่างเดียว เอามาดิ 15,000 เอามาน้อง 15,000 อย่าให้เสียเวลา เร็วๆ เร็วๆ เร็ว 15,000 ไหนกูเต้นลืมซะแล้ว อย่าลืมเลย คนเรานัดแล้วต้องเป็นนัดเลย บอกเลยเอากี่นัด เอากี่นัดบอก ไม่เอาแล้วไปดีกว่า อุ้ย ดุดัน อุ้ย เอาไว้ก่อน ปืนลูกแก๊ป กระบอกละ 60 บาท เท่งแม่นี่ก่อน พาขวัญชัย ตินรงค์เดินทางไป จากที่นี่เดี๋ยวไปถึงพระมหานครกำแพงแก้ว
ขออนุญาตนะ เลื่อนรถสักคันนะ ไปไหนแล้วก็เขียนไว้แล้ว เชิญครับ เชิญฮะ ขออนุญาตนะ ก็หล่นซะแล้ว เขียนมาใหม่นะฮะ อ้าว จริง วันนี้บายใจ ฮะ
เพราะนั้นเดินทางเลย ไม่เสียเวลา ต่อไปนี่ฝรั่งชาวต่างชาติจะมาเที่ยวไร่ขิงกับเรามาก มากินลูกชิ้นแข็งที่สุดในประเทศ ลูกชิ้นที่สุดยอด
วัดเรา
ฝรั่งชาวต่างชาติก็จะมา โอ้ย ต่อไปเงินสะพัดประเทศเราไม่ต้องห่วง เมื่อเข้าสู่อาเซียนแล้วสบาย ต่อไปเราอยู่คอนถมไปเพชรบุรีไม่ต้องมีพาสปอร์ต
อ้าว
ทางเหนือก็เปิดกว้าง ชาวฝรั่งต่างชาติต่อไปไม่ต้องห่วง มากันเยอะ มาไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มา
อ๋อ นู่นฝรั่งมาแล้ว มึงดูดิ
ฝรั่ง
โอ้
อ๋อ ฮัลโหล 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 สูบบุหรี่มันระเบิดลง สูบบุหรี่อะไรอะ you Is the ใบชุมแฮส ฝรั่งที่อะไรสูบใบชุมเห็ด ชินี่ชินาย I ทำโยอาชินี่ชินาย Is the right king and ก้อนจม อยู่มาจากไหนอ่ะ Los Angeles อ๋อลาดนัดวันอาทิตย์
พูดไม่เป็นแล้วมันอายเด็ก เฮ้ยหลีกนิดหลีกนิด หลีกนิด
ให้ครูอังกฤษไปที
<coughs> เนี่ยครูอังกฤษ Where you come from? Where you come from?
Sorry I ไม่ใช่ควันปลอม
หลีกนิดให้ครูอังกฤษกลับที What is your name?
คนเราอย่าดูถูกนะเดี๋ยวกูต่อยเอาแหละ
ไหนใครดูถูก
ไอ้ฝรั่งเนี่ยมันหาว่ากูหมดสิทธิ์ซื้อแหนมมึงดู
มันถามว่ามึงนี่ชื่ออะไร
อ๋อถามว่ากูนี่ชื่ออะไร
What is your name?
My name is Johnny.
โอ้ ชื่อจอนนี่
ไม่จนนี่
แล้วไปบอกก็ทำไม
คนหลังชื่ออะไร
มิสเตอร์เท่ง
ผมบังโคลนหนูนุ้ย
ทำไม
มึงจะเจอแล้วเมื่อกี้ แล้ว
นายกุฏิฉันกลับทางไหนอะ
ยังกลับไม่ถูก แล้วอยู่มาจากไหน จะไปไหน ถามว่าอยู่จะไปไหน I จะไปสนามหลวง สนามหลวงไปทางไหน ไปสนามหลวง
Yes.
ไปทำไม
ไป Yes อ้าว
Yes ใคร
ไปรู้มันเหรอ Yes นี่คือใช่
อ๋อ ไปสนามหลวง
Yes.
เดี๋ยวผมบอกทางให้ก็แล้วกันนะ ไม่ไกลสนามหลวง ออกจากนี้เนี่ยเข้า ปากท่อ ไม่ไกล วังมะนาว เลี้ยวขึ้นพระรามสอง พระรามสองแล้วก็ เข้าปิ่นเกล้า แล้วเข้าคอนถม
อ๋อ
ทำไม หลอกรังไม่ใช่มันรู้จัก ไม่ใช่มันไปถูกแล้วเข้าบางบัวทองนะ มาออกเนี่ยบางขวาง ไม่ไกล แล้วไปปากเกร็ด ใกล้แล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็สนามหลวง โอ้ ทางไกลแน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่ อ๋อรังดาวแล้วมา
การจีบผู้หญิงให้มันสนุกสนานนี่จีบแบบไหนดียอดทอง มึงแนะนำกูหน่อย การจีบผู้หญิงให้มันตื่นเต้นเราจะได้จีบแบบไหน จีบเมียเพื่อนครับ จีบเมียคนอื่นหรือเมียเพื่อนนี่มันสนุกยังไง มันลุ้นครับ จีบเมียเพื่อนหนุกนี่ คิดดูดิ มันลุ้นยังไงแก้วจีบเมียเพื่อนมันลุ้นยังไง
<laughs> มันลุ้นเหมือนเราดูฟุตบอลครับ
ลุ้นยังไง
ลุ้นว่าเขายิงตอนไหนครับ
ยิงเข้าประตูเหรอ
ไม่แน่ครับบางทีก็ยิงเข้าหน้าต่างครับ แล้วแต่เป้าครับ
จีบเมียเพื่อนมันดียังไงยอดทองมึงลองอธิบายกูได้รู้ได้มามันดียังไงคือการจีบเมียเพื่อนนะครับน้องเชื่อผมไหมเชื่อพี่ทองดิ การจีบเมียเพื่อนนี่หนึ่งไม่ต้องใช้ความหล่อครับ ขอเพียงแต่เราพูดให้เก่งก็ได้เลย โบราณก็กล่าวไว้แล้วว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองลูกซองได้เปรียบ พอเสียงเงียบมันตายโหง <laughs> คนขายโลงได้ตังค์
แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องแสดงความคิดเห็นภายในสภา เข้าใจไหมครับ คุณรู้จักไหมคุณโถว่านี่คืออะไร กริดเล่มนี้เป็นกริดโบราณนะกำนันให้กูไว้ตั้งแต่ท่านยังไม่บวช คุณกลัวไหมครับกริดของกำนัน
ไม่กลัวหรอกครับเนี่ยขวานอยู่นะครับ เอาไหมครับขวานณัฐวุฒิ เดี๋ยวจะลงในจตุพรเว้ย งายกแบบนั้นกูเฉียว แต่แก้วนี่มองอีกมองแล้วก็เหมือนเป๊ะเลยกับจตุพร แล้วพองเหมือนคางคก <laughs> ว่าคนอื่นแล้วเก่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้การจะเดินทางออกจากบ้านไป เพื่อที่จะเลือกเอาคู่ครอง ละอองดาวสกาวเดือนผู้หญิงคนไหนก็ได้สักคนเป็นเมียข้าก็จะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินพระมหานครดีแดนกำแพงแก้ว ว่าไงพวกแกจะไปกันหรือเปล่าไอ้โถไอ้ทอง
กูไม่เกี่ยวคนไหนไปก็ไปแต่ถ้าไอ้โถไปกูไม่ไป ไม่ถูกกันเลยมึงกับไอ้โถเนี่ย
ไอ้โถมันบ้ายังไงอะบ้าหลายเรื่องมันมาถึงในวัดทำเรื่อง
ไปถึงที่หน้าห้องน้ำไปเตะเด็กตัวอายุสัก5 ขวบได้ไปเตะมันทำไมเด็ก5 ขวบที่หน้าห้องน้ำผมไม่ได้เกลียดเด็กแต่กูเกลียดพ่อกับแม่มัน เกลียดเรื่องอะไรไอ้โถไม่เกลียดได้ไงมึงคิดดูมีมารยาทไหมใช้ให้ลูกมันเยี่ยวใส่กู แม่มันว่าอย่าเยี่ยวที่พื้นเลยลูกมันเหม็นลูกเยี่ยวใส่โถดิลูกเยี่ยวใส่โถ อยู่ได้ไงที่กูไม่เตะเอานะ มันไม่ใช่โถมึงมันไม่รู้ นึกว่าเยี่ยวใส่กู